สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันกับคุยหลังเกมนะครับผมเรามาจับ ห้า ประเด็นหลักของอิตาลีเมื่อคืนนี้ดีกว่าครับ หลายคนก็ทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าอิตาลีเนี่ยเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับด้วยการชนะสเปนเนี่ยลูกทีมของโรแบร์โต มันชินี่นะครับทำสำเร็จครับโดยการกุยทางเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยการชนะจุดโทษสเปนหลังจากที่ต่อเวลาพิเศษไปเรียบร้อยแล้วครับในเกมเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะได้ประตูในช่วงครึ่งหลังจากเฟเดริโก เคียซ่านะครับนำไปก่อนนะครับอิตาลีหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่สุดท้ายในช่วงสิบนาทีสุดท้ายเป็น super sub ครับโมราต้าเปลี่ยนตัวลงมาเล่นไม่ถึงสิบกว่านาทีเองยิงตีเสมอให้กับทางสเปนเสมออิตาลีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะและหลังจากนั้นก็ต่อเวลาพิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับก็ไปใช้คำว่าดวลจุดโทษกันอีกแล้วนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้รอบน็อกเอาท์นี่ดวลจุดโทษต่อเวลากันบ้าคลั่งมากเป็นอะไรที่ดราม่าสุดๆนะครับและสุดท้ายเป็นอิตาลีนะที่คมกว่าแล้วก็เอาสาสามารถเอาชนะทางสเปนไปได้แต่ก็น่าสงสารทางโมราต้านะครับเพราะว่าในช่วงที่เปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยเขายิงได้ก็จริงแต่ในช่วงดวลจุดโทษนะเขาดันไปกลายเป็นคนยิงพลาดด้วยนะซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าจะแบบ น่าน่าสงสารทางโมราต้ามากครับทางทางเจ้าตัวก็พยายามทำดีที่สุดแล้วนะครับเพื่อจะลบทางข้อครหาต่างๆนานาแต่สุดท้ายแล้วมันไม่เป็นใจสักอย่างเลยคราวนี้เรามาดูเกี่ยวกับรายละเอียดที่ที่เจอกันในเมื่อคืนนี้ดูหน่อยดีกว่าว่า ห้าประเด็นสำคัญสำคัญเลยที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนนี้ที่ทำให้อิตาลีสามารถชนะทางสเปนไปได้เราจะไม่ไม่พูดถึงเกี่ยวกับรายละเอียดของเกมนะครับเพราะว่าทุกคนน่าจะทราบแล้วแหละแล้วก็หลายๆช่องทางก็น่าจะน่าให้มีติดตามแล้วว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลเอ่ยหรืออะไรเอ่ยการเข้าทำของสเปนกับทางอิตาลีเนี่ย ใช้คำว่าต่างกันค่อนข้างเยอะแต่มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราน่าจะเอามาประเด็นสำคัญนะประเด็นแรกที่น่าจับตาที่ที่เห็นได้ชัดสำหรับเมื่อคืนนี้เลยนะครับคือจอร์จินโย จอร์จินโยเมื่อคืนนี้ต้องใช้คำว่าคือโชว์ผลงานได้ค่อนข้างดี มากๆนะครับด้วยความที่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันด้วยแท็กติกที่ค่อนข้างชัดเจนคือเป็นถ้าเราดูเราจะรู้เลยว่ามันเป็นแท็กติกดั้งเดิมเลยครับก่อนหน้านี้อิตาลีเตะมาห้านัดเนี่ยชนะมาหมดแล้วก็ด้วยความที่ว่าคือมาชินี่ทำให้อิตาลีดูบอลดูสนุกหลายๆคนก็คิดว่าอิตาลีนั้นก็น่าจะบุกใส่แต่พอเจอกับสเปนต้องยอมรับว่าสเปนเนี่ยค่อนข้างเคี่ยวกว่าในการครองบอล ระหว่างแดนกลางของอิตาลีกับสเปนเนี่ยเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าสเปนเนี่ยครองบอลเหนือกว่าแทบในบางจังหวะนี้มี เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อิตาลีครองบอลได้แค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองเซตแดนกลางของทางสเปนทั้งเซอร์จิโอ บุสเกต เปดี้เอยและทางโกเก้เอยทำงานได้ค่อนข้างดีกว่าและหนักหน่วงกว่าของทางอิตาลีค่อนข้างเยอะอิตาลีทั้งตัวอินซินเย่เองหรือเบเลล่าเองแม้กระทั่งตัวจอร์จินโญ่เองในบางจังหวะเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสโดนลูกฟุตบอลเลยแต่ข้อดีของเมื่อคืนนี้คือจอร์จินโญ่คุมแดนกลางได้ค่อนข้างดีจอร์จินโญ่เป็นนักเตะค่อนข้างสารพัดประโยชน์ครับในเกมรุกก็สามารถทำเกมได้ในเกมรับก็ใช้คำว่าขึงพื้นที่คุมพื้นที่ได้ค่อนข้างดีเลยทำให้สเปนเนี่ยในหลายๆจังหวะมีการครองบอลค่อนข้างเยอะก็จริงแต่การตัดบอลขึ้นหน้าหรือแม้กระทั่งการแทงบอลไปทางด้านข้างเพื่อทำเกมเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากเนื่องจากจอร์จินโญ่เนี่ยพยายามคุมจังหวะตรงกลางไว้ เลยทำให้สเปนสามารถครองบอลได้แต่อิตาลีก็จะไม่หลวมไม่มีไม่เปิดพื้นที่ให้ทางทางสเปนได้เจาะทะลุช่องได้ง่ายๆอย่างมากสุดที่สามารถทำได้ของทางสเปนคือการถ่ายบอลออกจากด้านข้างแล้วเป็นการเลี้ยงตัดเข้ามาซึ่งเนี่ยครับเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เมื่อคืนนี้อิตาลียังยังดูมีทรงแล้วมีเกมรับที่ดีเพราะว่าพอหลุดจากจอร์จินโญ่ไปปุ๊บทั้งตัวโบนุชชีและคิลินี่เองก็เล่นง่ายเพราะบอลมันก็จะกระชั้นชิดทางให้ผู้เล่นของสเปนเนี่ย ทำงานค่อนข้างยากและเกมรุกของสเปนเองก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปเจาะในกรอบเขตโทษค่อนข้างยากนะต้องปรบมือให้ทางจอร์จินโญ่เลย หัวข้อที่สองที่เห็นได้ชัดสำหรับเมื่อคืนนี้เลยก็คือไอ้เจ้าหนูเคียซ่า <laughs> เคียซ่าถือว่าเป็นนักเตะที่โดดเด่นใน ในการเล่นที่จังหวะที่เขามาเล่นที่เรมบลีเราเห็นหลายๆครั้งตามจริงเคียซ่าเนี่ยถ้าออกสตาร์ทในในรอบแบ่งกลุ่มเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเคียซ่าเนี่ยถูกจับเป็นตัวสำรองตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเลยแต่หลังจากที่เขาโดนเปลี่ยนตัวลงมาในนัดที่เจอกับออสเตรียในรอบใช้คำว่ารอบน็อกเอาท์เนี่ยแล้วลงมายิงประตูชัยได้ทางโรเบโต มันชินี่ก็ให้ความไว้วางใจในการ ให้เคียซ่าเป็นเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วเขาก็ตอบแทนความไว้วางใจของมันชินี่ได้อย่างดีนะครับเคียซ่าเนี่ยถือว่าแทบจะเป็นหนึ่งคนและเป็นหนึ่งเดียวที่ที่มีบทบาทในเกมรุกของทางอิตาลีแบบเบ็ดเสร็จเลยการขึ้นบอลของเขาทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเคียซ่าทำได้ค่อนข้างดีการเลี้ยงตัดเข้ามายิงทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะเคียซ่าค่อนข้างดีเลยแล้วส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะและสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เคียซ่าเล่นได้ค่อนข้างดีและเล่นได้ค่อนข้างง่ายด้วยความที่ว่า ตัวเคียซ่าเองมีความสามารถในการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ค่อนข้างดีแล้วยังมีประตูด้วยที่สำคัญซึ่งต่างจากศูนย์หน้าคนอื่นๆของอิตาลีที่ส่งลงมาแม้กระทั่งเบรลติเอยหรือแม้กระทั่งตัวอิมโมบิเล่เอยหรือว่าอย่างเบอร์นาร์ดเดียนสกี้เองซึ่งพวกเนี้ยต้องอาศัยเพื่อนเป็นคนปั้นบอลให้แล้วค่อยเข้าไปทำแต่เคียซ่าสามารถ ปั้นเองทำเองยิงเองได้แล้วนัดนี้มีหนึ่งประตูปั่นสุดสวยทำให้อิตาลีขึ้นนำด้วยถือว่าเป็นอะไรที่น่าปรบมือและน่ายกย่องสำหรับเคียซ่าด้วย เข้าสู่ประเด็นที่สามประเด็นที่สามเนี่ยสำหรับคนที่เคยดูฟุตบอลสักประมาณสิบปีที่แล้วเราจะรู้เลยครับว่าอิตาลีกับสเปนเนี่ยย้อนหลังกลับไปสู่ฟุตบอลแบบดั้งเดิมฟุตบอลแบบคลาสสิกคือใช้แผนที่แบบเป็นแผนถนัดของตัวเองก่อนลงสนามในนัดเนี่ยคือ อิตาลีค่อนข้างมีภาษีเหนือกว่าทั้งรูปแบบเกมรับรูปแบบเกมรุกประตูที่ยิงได้ประตูที่เสียหรือแม้กระทั่งการใช้ใช้คำว่าอะไรจำนวนชนะมาอิตาลีเนี่ยไร้พ่ายมาแล้วสามสิบสองนัดส่วนสเปนในรอบน็อกเอาท์นี้ก็ยังไม่แพ้ใครถือว่าแต่อิตาลีเนี่ยด้วย ถ้าเราจะรู้เลยกูรูนักวิจารณ์หลายๆโซนจะฟันธงว่าอิตาลีเหนือกว่าสเปนค่อนข้างเยอะเลย ส่วนหนึ่งด้วยสเปนในยุคนี้เป็นยุคของการผลัดเปลี่ยนนักเตะหลายๆคนที่มานี่เป็นหน้าใหม่ๆทั้งนั้นแล้วก็ตัว ใช้คำว่าอะไรตัวเก่าๆก็จะอยู่กันแค่ไม่กี่ตัวเลยทำให้ดูอิตาลีดูน่าจะดีกว่าแต่พอเอาเข้าจริงคือทางอิตาลีหรือทางมันชินี่เองก็รู้ศักยภาพของทางสเปนในชุดนี้ กลายเป็นว่าแท็กติกที่วางลงมานี่เป็นอะไรที่แบบดูแล้วแบบเพลินตาและมันมากสเปนเป็นฝั่งที่ครองบอลและดุดันกว่ามีจังหวะการเข้าทำที่ค่อนข้างเยอะมีเปอร์เซ็นต์ในการยิงค่อนข้างเยอะมีเปอร์เซ็นต์การพาสหรือคอสบอลที่เยอะกว่าอิตาลีมากๆพออิตาลีรู้อย่างนั้นปุ๊บเขาก็จะพยายามตั้งรับอย่างเหนียวแน่นมีการตัดบอลกลางสนามทำลายจังหวะในการเข้าเกมแล้วก็มีการแพ็คที่แผงหลังนี่ใช้คำว่าแน่นปึกเลยแล้วคนหนึ่งที่ได้ทำงานหนัก มากๆมากกว่าปกติก็คือดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของอิตาลีเองนัดนี้ดอนนารุม่าก็สามารถโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ถ้าไม่นับจังหวะที่โมเรต้าหลุดเดี่ยวเข้ามายิงนะทางตัวดอนนารุม่าเองก็ไม่พลาดเลยแล้วมีจังหวะเซฟสวยๆถึงสี่และห้าครั้งเลยเลยกลายเป็นว่า สเปนเนี่ยก็จะประสบปัญหาเดิมๆคือเซตบอลดีครองบอลดีแต่สุดท้ายจังหวะการเข้าทำก็ก็ยังดูขาดขาดเกินเกินในช่วงเจ็ดสิบนาทีแรก สเปนเนี่ยเลือกใช้ระบบเป็นลักษณะของการเป็นตั้งแผนคือ false nine คือไม่มีหน้าเป้าโดยธรรมชาติ เลือกตัวโอยาสบาลเนี่ยมายืนค้ำเป็นหน้าเป้า แล้วให้ทางโอยาสบาลหรือฟรานตอเรสหรือแม้กระทั่งตัวแดนนี่อัลโมเอง วิ่งสลับกันทำเกมในด้านข้างนะ พอสุดท้ายจังหวะจบจริงๆ มันไม่มี super sub อะเลยกลายเป็นว่ายิงทิ้งยิงขว้างไปเยอะมากๆ เปอร์เซ็นต์การยิงของสเปนเมื่อคืนนี้กับอิตาลีนี่ห่างกันยับครับ สเปนเนี่ยมีโอกาสยิงถึง สิบหก ครั้งนะ ส่วนอิตาลีมีโอกาสยิงแค่ เจ็ด ครั้ง มันแสดงให้เห็นเลยว่าเซตแผงเกมบุกของทางสเปนนี่ยังเหนือกว่าอิตาลีนะ พอเอาเข้าจริงเหนือกว่าเยอะมาก เซตกองกลางที่นำโดยเซอร์จิโอบูสเกตทั้งโกเก้หรือแพงเปดี้และซ้ายขวาทั้งจอร์ดี้อัลบ้าและเซซ่าอัสมูลเกตานี่เติมบอลกันโคตรมัน แต่อย่างที่ว่าครับด้วยความที่ว่าอิตาลีเขารู้อยู่แล้วว่าเทคนิคของสเปนมันมาเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราจะเลือกครองบอลสู้เนี่ยน่าจะสู้ไม่ได้และจะเปิดให้ให้โอกาสให้สเปนได้บุกยับด้วย อิตาลีเลยเลือกที่จะตั้งรับ แล้วก็แพ็คและใช้จังหวะโต้กลับในช่วงที่จอร์ดี้อัลบ้าเอง หรือทางเซซ่าอัสบูเกตาเองเติมบอลเนี่ย พอจังหวะโดนตัดได้ปุ๊บอิตาลีก็จะมีโต้กลับสวยๆหลายครั้งนะ ทั้งจังหวะที่เติมขึ้นมาของอีซีเย่เอง หรือของทางอีเมอร์สันเอง แล้วก็จะมีของทางเบเรล่าแล้วก็จะมีจังหวะการเข้าทำของทางเคียซ่าเอง ซึ่งถือว่าโอเคเลย แต่เมื่อคืนนี้ต้องยอมรับว่าอิตาลีอย่างหนึ่งที่มันมันดูขัดใจและดูฟอร์มยังไม่ไม่ดีเท่าที่ควรคือหน้าเป้าทั้งสองคนนะทั้งคือตัวอีโมบิเล่แล้วก็ทางตัวเบโลติที่เปลี่ยนลงมาดูยังขาดขาดเกินเกินอาจจะด้วยอย่างที่บอกครับมันเป็นจังหวะโต้เร็ว มันไม่ได้ปั้นบอลขึ้นไปสุดท้ายแล้วมันต้องทำให้ได้เลย <coughs> พอทำไม่ได้เลยก็เป็นลักษณะนี้ครับ แต่โชคยังดีว่าเกมรับของอิตาลียังสมชื่อครับ เหนียวแน่นถึงแม้สุดท้ายแล้วก็จะเสียประตูให้กับโมราต้าก็ตามนะ ประเด็นที่สี่ที่น่าสนประเด็นที่สี่ที่น่าสนใจ <laughs> แล้วก็เป็นจะบอกว่าเป็นน่าสนใจใช้คำว่าน่าสงสารดีกว่า ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แทบจะอยากลืมของทางเจ้าตัวเลยก็คือฟอร์มการเล่นของทางโมราต้านะโมราต้าในวันนี้โมราต้าถูกเปลี่ยนมาเป็นตัวสำรองในนาทีที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับผมซึ่งถือว่าเป็น super sub เลยนะครับ ลงมายิงตีเสมอให้กับสเปนตีเสมออิตาลีแล้ว ดึงถึงขั้นช่วงต่อเวลาแล้วก็ช่วงช่วงต่อเวลาพิเศษเลย จนสุดท้ายจะไปยิงจุดโทษ ซึ่งโมราต้าในทัวร์นาเมนต์นี้ต้องยอมรับว่าโดนวิจารณ์อย่างหนักนะว่าทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นเอ่ยการจบสกอร์เอ่ยแล้วจะโดนไปเปรียบเทียบกับหลายๆ คนทั้งตัวรุ่นพี่ของทีมชาติสเปนทั้งดาวิดวีย่าหรือแม้กระทั่งเฟอร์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 นันโดตอเรสในช่วงที่รุ่งๆของทั้งสองคนที่รุ่นพี่เขาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากและ top form มากๆ ซึ่ง โมราต้าต้องยอมรับว่ายังห่างชั้นมากๆตัวโมราต้าเองไม่เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นศูนย์หน้าที่ที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติทุกครั้งนะครับในสโมสรโมราต้าอาจจะพอเล่นได้อาจจะมีฟอร์มที่ค่อนข้างโอเคแต่ในทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเลยโมราต้าถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานมากๆแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การจบสกอร์ที่น้อยมากๆซึ่งในนัดนี้ก็ถือว่ามันเหมือนเป็นบทฆ่าโมราต้าโดยเฉพาะเพราะว่าในเกมที่โมราต้าเปลี่ยนลงมาได้เนี่ยเขาสามารถทำประตูตีเสมอให้ทีมชาติแล้วต่อออกไปในช่วงต่อเวลาพิเศษได้แต่อย่างที่ว่าครับ พระเอกมักจะตายตอนจบสุดท้ายและในช่วงยิงจุดโทษโมราต้าเองดันกลายเป็นคนยิงจุดโทษพลาดแล้วทำให้ลูกถัดไปจอร์จินโญ่มายิงและยิงเข้ากลายเป็นว่าทางอิตาลีก็ชนะเลยซึ่งในของสเปนเนี่ยยิงพลาดถึงสองคนก็คือดานิเอลโอโมยิงพลาดในลูกแรกแต่ก็ทางอิตาลีก็มียิงพลาดเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้ว คนหรือว่าทางสื่อหรือแม้กระทั่งแฟนบอลก็ไปจับจ้องถึงความผิดพลาดของโมราต้าซึ่งเป็นลูกสุดท้ายก่อนที่ทีมชาติสเปนจะตกรอบไปถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสงสารนะและน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ฟอร์มการเล่นของโมราต้าที่ย่ำแย่อาจจะไม่เท่าไหร่เคยมีการขู่ฆ่าของครอบครัวโมราต้ามาแล้วซึ่งถือว่าไม่ควรเกิดขึ้นสำหรับคนที่ให้ให้ความสุขเราในวันที่เขาเล่นดีนะแต่ในวันที่เขาเล่นพลาดเราก็ไม่ควรจะไปซ้ำเติมเขานะครับผม ประเด็นสุดท้ายครับประเด็นสุดท้ายที่ที่จะพูดถึงก็คืออิตาลียังรักษาสถิติไม่แพ้ทีมใดต่อไปเป็นนัดที่ใช้คำว่าอะไรสามสิบสามแล้วนะครับถ้าเอาเขาจริงๆถ้าในช่วงยูโรที่เป็นรอบคัดเลือกนี้ก็สิบสี่ยาวนานถึงสิบสี่ สิบห้า สิบหกนัดไปแล้วนะรวมทุกรายการเนี่ยสามสิบสามนัดไปแล้วก็ ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเอาจริงๆก็คือสามปีแล้วอะที่อิตาลีไม่แพ้ใครนะครับซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุด ที่ทำไว้ณขนาดนี้แล้วยังจะทำต่อไปและนัดสุดท้ายเนี่ยอิตาลีต้องไปเจอเดนมาร์กกับทางอังกฤษด้วยนะต้องดูว่าอิตาลีจะรักษาแชมป์ตัวนี้ได้หรือเปล่าแล้วที่สำคัญสถิติอีกสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคือ อิตาลีจะได้แชมป์ยูโรเป็นรอบที่สองหรือเปล่าคราวนี้เราต้องมาดูกันครับว่าในรอบชิงทางอิตาลีจะเจอใครนะแล้วที่สำคัญทีมที่เจอนี่ก็ไม่ใช่ทีมที่อิตาลีจะสามารถเคี้ยวได้ง่ายๆเพราะว่าพออิตาลีเจอทีมใหญ่จริงๆมันก็แสดงให้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าอิตาลีเองก็มีเป๋นะสุดท้ายก็ต้องมาใช้แพลตฟอร์มเดิมๆคือการตั้งรับและสวนกลับแล้วก็ไม่ใช่ว่าพอตั้งรับและสวนกลับแล้วอิตาลีจะสามารถบุกได้ดูสนุกหรือว่าได้ดูมันเหมือนในรอบน็อกเอาท์ที่ที่ทางอิตาลีเจอทีมไม่ได้ใหญ่มากที่สามารถทำได้เหมือนในรอบแรกนะอย่างไงก็ต้องมาดู เนี่ยครับก็คือ ห้า ประเด็นหลักที่จับได้นะสำหรับเมื่อคืนนี้ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกด subscribe ให้ทางช่องไว้ด้วย เดี๋ยวคืนนี้นะครับตีสองเรามีไลฟ์สดอังกฤษเดนมาร์กและเดี๋ยวเราไปคุยก่อนเกมก่อนเตะกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้แค่นี้ละจ้ะสวัสดี